สวัสดีค่ะ วันนี้หมอตุ้ยมาออกหน่วยฉีดวัคซีนโควิดนะคะ พอดีหน่วยที่ออกฉีดวัคซีนอยู่ใกล้ ลำน้ำนะคะ เป็นธรรมชาติเด็กๆก็มาเล่นน้ำตามลำห้วยนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆจุดฉีดวัคซีนนะคะ สวยงามอากาศดีวิวดีนะคะ ซึ่งแต่ก่อนคนไข้ก็อยู่แต่ในเต็นท์นะคะ หลังฉีดยาก็จะอากาศอบอ้าวมากนะคะ แต่อยู่นี่นะโอ้อากาศสดชื่น คนไข้ก็ ไม่มี side effect อะไรนะคะ อันนี้ก็มีผู้มารับบริการภาคเช้าประมาณ 70 กว่าคนนะคะ ซึ่งก็ต้องรอภาคบ่ายอีกว่าจะมาเท่าไหร่นะคะ หวังว่าจะได้ครบ 200 คนนะคะ ถึงจะคุ้มนะคะ ชาวบ้านก็ยังกลัวๆอยู่นะคะ ไม่กล้ามานะคะ พวกเราก็จะรณรงค์ถึงบ้านถึงกระไดบ้านเหมือนเดิมนะคะ จนกว่า ประชากรของไทยจะได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิดครบ 100% นะคะสำหรับวันนี้ก็หมอตุ้ยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ